ขั้นตอนวิธีการสมัครและการเดิมพันกับ B sports หนึ่ง ลูกค้า B sports จะต้องมี app telegram โดยสามารถดาวน์โหลดได้ที่ App Store หรือ Play Store สอง. สแกน qr code ที่ขึ้นอยู่หน้าจอในขณะนี้ หรือ แอด เทเรแกรม แอด บี สปอร์ต บอท และไปที่ขั้นตอนต่อไปได้เลยครับ สาม. เมื่อเข้ามาที่ chat ของ Telegram B sports ให้กดคำว่า Register เพื่อสมัครสมาชิก สี่. กรอก username password password นั้นสามารถตั้งได้ แปดถึงยี่สิบ ตัวอักษร และจะต้องประกอบด้วยภาษาอังกฤษพิมพ์ใหญ่ A ถึง Z อย่างน้อย หนึ่ง ตัว ภาษาอังกฤษพิมพ์เล็ก A ถึง Z อย่างน้อย หนึ่ง ตัว และตัวเลข ศูนย์ถึงเก้า อย่างน้อย หนึ่ง ตัว ห้า. กรอกชื่อและนามสกุล และกด Register หก. คุณจะเข้ามาที่หน้า Login สามารถกรอก username และ password กดลงชื่อใช้พร้อมเข้าสู่ระบบ เจ็ด. เมื่อเข้ามาที่หน้าต่างของ B sports คุณจะเห็นไอคอนดูราคาบอล ยอดคงเหลือ โพยของฉัน และประวัติการเดิมพัน คุณสามารถกดเลือกหัวข้อที่คุณต้องการเพื่อดำเนินการต่อครับ